สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้เราก็มาดูวิธีการวาดรูปเป็นเหมือนกับเป็นลายดอกไม้ที่เราจะไปใช้กับ พวกงานของเรานะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเทคนิคการวาดนะครับ อย่างเช่นดอกไม้เนี่ย มันจะเป็นการเหมือนกับว่าลักษณะว่ากลีบทุกกลีบมันมีจำนวนเท่ากันนะครับ เราก็อันดับแรกเราก็วาดรูปเป็น วงกลมขึ้นมาหนึ่งวงก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ copy วงกลมขึ้นไปแล้วก็ convert to curve จากนั้นผมก็ดัด ดัดเส้นนะครับ ก็คือให้มันเป็นเหมือนรูปเป็นกลีบดอกไม้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ ทำการ เดี๋ยวต้องตั้ง center ให้เขา ดีนิดนึงนะครับ แล้วตรงนี้ก็อาจจะอ้วนนิดนึง คือตัวเพราะเราปรับเส้นนี้มันจะปรับได้อิสระนะครับ นะเราเมื่อเราได้กลีบหนึ่งมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็คลิก second click นะครับก็คลิกครั้งที่สองห่างระยะห่างกันนิดนึงไม่เหมือน double click นะครับ แล้วก็ย้ายจุดหมุนไว้ตรงกลาง ทีนี้จุดหมุนมันยังไม่ล็อกเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิด snap to object เอาไว้นะครับ เมื่อเราเปิด snap to object ไว้แล้วเนี่ย มันจะมีศูนย์กลางให้มัน snap นะครับ แล้วเราก็ลากด้วย ลากด้วยตัว control นะครับ มันจะเป็นแก๊กๆนะครับ ถ้าเราลากแบบเดี่ยวๆเนี่ย มันจะไม่แก๊กนะ อันนี้ก็ลากลากเป็น step เขาเรียกว่าลากเป็น step แล้วก็คลิกขวาบวกตามด้วย control G เพื่อนสมาชิกก็จะวาดดอกดอกไม้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อาจจะตรงนี้นะครับ ก็ อาจจะ เชื่อมนะครับ เชื่อม เดี๋ยวเราเราปล่อยตรงกลางก่อนแล้วเราเชื่อม นะครับ มันก็จะได้ตัวดอกที่ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ตัวตัวนี้แล้วก็ดีไซน์เนี่ยออกแบบเป็น ด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นทำ contour นะครับ contour เอ้ยเรา ใช้ contour outside นะครับเดี๋ยวนี้มันจะ contour outside นะครับปึ๊บ เราสัก แค่ หนึ่ง step นะครับ แล้วก็ปรับ ปรับความ ใกล้ให้สักประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ทำการ เบรกนะครับ เลน เบรกอ่าเบรกแล้วก็จับเข้าไป ใช้ตัวนี้เจาะเข้าไปก็ได้ครับ เจาะ combine เจาะ เราก็จะได้แบบว่า รูปแบบหนึ่งของ ดอกไม้นะครับ ก็แนวแนวเส้นนี้จะเป็นเส้นที่สามารถนำไปตัดสติกเกอร์ได้ เพราะว่าเขาจะเป็นแนวแนวเส้นแบบ เอาลายเลยครับ ทีนี้ตัวดอกไม้เนี่ยเราเรียกว่าถ้าเราใช้แค่เทคนิคนี้เราจะวาดดีไซน์ดอกไม้ได้เยอะแยะไปหมดนะครับ เราก็อย่างเช่นเราทำตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ มีการ เอาใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้กว้างขึ้นนิดนึง แล้วก็หดลงแล้วคอมไบเจาะ นี่นะครับได้อีกดอก ถ้าเราจะเอากลีบน้อยหน่อยเราก็ใช้วิธีว่า เลื่อนองศาเขาให้มากหน่อยนะครับ เห็นนะครับ copy copy ขึ้นไป convert to curve นะครับแล้วก็แต่งเส้น อาจจะแบบว่า ด้านหนึ่งเล็กด้านหนึ่งใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็ย้ายจุดหมุนไว้ตรงกลางแล้วก็หมุน อ่านี้จะได้ห้า ห้าใบนะครับ แต่เราต้องต้องกะองศาของเขาให้ดีๆนะครับ อย่างเช่นห้า ห้าสามสิบ ถ้าห้าองศานี่มันจะ ต้องแบ่งเราจะแบ่ง เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องคิดเลข เราใช้ตัวเลขหารเลยนะครับสามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบองศาหารด้วยห้า จะเท่ากับองศาก็คือเจ็ดสิบสอง นะครับเพื่อให้ได้ห้ากลีบนะครับ เราก็เปิด Arrange Transform นะครับ Transform Rotate นะครับเราเปิด Arrange Transform Rotate แล้วเราตั้งเข้าไปเจ็ดสิบสององศา นะครับเจ็ดสิบสององศา แล้วก็ Duplicate ทั้งหมดสี่อัน นะเรียบร้อยเราก็จะได้ห้ากลีบนะครับ ทีนี้ สมมุติเราอยากได้ได้หกกลีบนะครับ อืม ถ้าหกกลีบเราก็หารนะครับ หารด้วยหกนะครับ สามร้อยหกสิบหารด้วยหก เท่ากับหกสิบองศานะครับเราก็ตั้งตรงนี้เป็น หกสิบองศาแล้วก็ใส่เข้าไปห้า ห้า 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 copy นะครับมันคือรวมหักตัวมันทิ้ง ปุ๊บเราจะได้ทั้งหมดหกทีนี้ มันเกิดปัญหาว่าเออมันเบียดกันเกินไปนะครับก็คือเบียดเกินไป เพื่อนสมาชิกก็ลงสีตรงกลางเสร็จแล้วก็เราก็ดัดนะครับ องศาของเขาก็จะเป็นลักษณะใกล้เคียงตรงนี้เราก็ใช้วิธีว่า ดาบ เข้ามาครับ แต่พอดาบมันจะครึ่งเดียวอะเพราะว่า เวลาเอาใหม่ปุ๊บมันจะนะครับแล้วก็ apply เห็นไหมครับใบมันจะพอดีกันนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้เราก็อาจจะวิธีแบบว่า จับทั้งหมดนี้ไว้นะครับแล้วก็ทำการเชื่อม เฮ้ยเดี๋ยว มาไป จับจับทั้งหมดไว้แล้วปล่อยตัวกลางแล้วก็เชื่อมตัวนอกเฉพาะ เฉพาะกลีบนอกอย่างเดียวที่เราเชื่อมนะแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ ตัดเข้าไปในกลีบนะครับ หน้าตัดหลัง เราก็จะได้กลีบที่ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เท่ากับว่า เราจะดีไซน์ ตัว ชิ้นงานนี้ออกมาได้เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ จะเอากี่กลีบก็แล้วก็ใช้วิธีหารสามร้อยหกสิบนะครับเปิด transform แล้วก็ ตั้งองศาเข้าไปนะครับ ทีนี้เราเวลาที่เราจะมาประกอบกับกับพวกเป็นเหมือนกับเป็น เถาวัลย์แกนเกลียวๆอย่างนี้นะครับ มันจะมีวิธีการทำก็คือว่า ให้เราทำเนี่ยอยู่ในรูปทรงนะครับนี่ผมจะเอาตัวนี้ออกให้ดูนะ เห็นไหมครับเราจะดีไซน์รูปทรงมาเสร็จแล้วเราก็จะออกแบบทุกอย่างให้อยู่ภายในรูปทรงก็เหมือนกับแบบร่างเวลาเราวาดรูป นะสมัยเด็กๆเราจะมีการแบบว่า วาดโครงร่างก่อนเพื่อให้รู้ขอบเขตของมันว่ามันอยู่แค่ไหนนะครับ อันนี้เราก็จะวาดตัว ตัวเหมือนเป็นวงกลมอย่างนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อนสมาชิกก็วาดง่ายๆนะครับใช้เป็นวาดเป็นเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ convert to curve นะครับแล้วก็ เราก็จะแต่งแต่งให้มันเป็นเส้น curve นะครับตรงนี้เรา ตัดความสัมพันธ์ก่อนแล้วเราก็เลื่อนตรงนี้มา เดี๋ยวช่วงนี้ก็ต้อง ตัดความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็เลื่อนเข้ามา มันจะเป็นปลายเหมือนเกลียวๆแล้วเราก็ วาดวงกลมเข้าไปนะครับ แล้วก็คอน เชื่อมนะครับ แล้วก็มาแต่งมาแต่งนิดนึงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ หรือว่าเราจะวาดเป็นเส้นโค้งแล้วเรามาต่ออีกทีก็ได้แล้วแต่เรานะครับเราปิด snap ก่อน เพื่อนสมาชิกก็ได้แนวแนวโค้งจะให้แนวยาวก็ลากไปครับ จริงๆเราดัดดัดมือก็ก็ได้นะครับแต่ว่าเราเริ่มต้นจากรูปทรงก็งานเราก็จะน้อยลงนะครับ อพอเราได้ได้รูปทรงแล้วก็คือเป็นว่าทรงที่เขาจะอยู่นะครับ เพื่อนสมาชิกก็เอามาก็มา ตั้งแบบนะครับ ตั้งแบบไปให้อย่างที่เราต้องการอย่างเช่นเราจะทำตัว ลักษณะให้เขาเอียงลงไปเส้นขอบแบบนี้นะครับ เอาแค่นี้พออย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะดีไซน์เราก็จะเอาดอกไม้มาวางไว้ตรงกลางก่อน ตัวตัวแบบล่างก็คือเป็นขอบเขตที่เราใช้ทำงานใช่ไหมครับเราก็ทำการล็อกเพื่อไม่ให้เขาเคลื่อนที่นะครับ ล็อกแล้วก็นำดอกไม้ของเราที่เราวาดเนี่ยเอาดอกหนึ่งมาวาง แล้วเราก็เพิ่มขนาดเขาให้ดอกไม้ให้ใหญ่นิดนึง ก็คือให้มันเหมาะสมกับตัวแกนของเรา แล้วเราก็จะเริ่มต้นดีไซน์งานของเราเข้าไปนะครับ อาจจะว่าวาดเริ่มวาดก่อนนะครับ แล้วก็ได้เส้นมาแล้วก็ดัด ดัดเส้น อ่าดัดเส้นแล้วผมหยอด Smart Fill Tool เข้าไป เนี่ยมันจะเป็นก็คือมันจะเป็นโครงอย่างนี้แต่ว่าเวลาเราดีไซน์เนี่ยเราก็จะจะแบบว่า ทำให้เขาอยู่ในรูปทรงขนาดประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมตัด พวกโหลดไม่จำเป็นเราก็ลบทิ้งไปนะครับ ดีไซน์เส้นก็คือให้มันลู่นิดนึงก็คือหมายถึงว่า อาจจะเป็นต้นเล็กปลายใหญ่หรือต้นใหญ่ปลายเล็กอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เพิ่มเข้าไป เราจะดัดดัดได้ตามใจชอบเลยแต่ว่าทุกอย่างต้องคงขอบเขตไว้ให้ ให้อยู่ในบริเวณ ที่เรา ทำการ ทำเป็นเหมือนกับเป็นเป็นโครงว่าให้เขาอยู่ในโครงระดับ นี้ไม่ให้เกินจากนี้นะครับ แล้วตรงนี้เราก็อาจจะ copy ขึ้นมา แล้วก็มาดัดให้เขาเข้ากับตัวแบบ ก็คือไม่จำเป็นต้องฟิกนะครับว่าว่าให้มันต้องชิดขอบเราห่างออกมาหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่ายังคงแบบ คงรูปอยู่ในแนวของเขานะครับ เออให้คงคงแนวไว้ไว้ที่ระดับเดิมอ่ะ แล้วตรงนี้เราอาจจะทำให้มัน หัวเล็กลงนะครับ อันนี้ย่อเฉพาะส่วน ก็คือตัว ช่วงนี้ก็จะจะยากนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องทำช่องไฟให้ให้มันพอๆกันเพราะว่าถ้า ถ้าช่องไฟที่ที่ต่างกันมากๆเนี่ย มันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบว่า ฟิกตายตัวนะครับทุกอย่าง ดัดแปลงได้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงตรงนี้เราก็อาจจะใช้วิธีแบบว่า วาดเป็นแนวแนวอย่างนี้ก็ได้ แนวเป็นเป็นเหมือนกับกลีบ กลีบงอๆนะครับ เราอาจจะใช้วิธี วาดรูปวงกลมนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ หยอดด้วย Smart Fill Tool เราจะได้ แนวออกมา แต่ว่าแนวมันมีหลายโหนด เวลาเราดัดมันจะยากนะครับ เราก็ลบลบโหนดออกให้เหลือแค่สองอันนะครับ หัวกับปลายนะครับ มันก็จะง่าย แล้วผมก็ ทำการเชื่อมสองอันนี้นะ ก่อนเชื่อมเราเราเราตัดนิดนึงก็ได้ลบ ต้องจับจับวัตถุไว้ก่อนแล้วก็ลบ เดี๋ยวโอ้ยลบผิด <laughs> จับผิดต้องจับตัวนี้แล้วก็ลบนะครับให้ให้มันแบบว่าไม่เกินไป แล้วก็เชื่อมนะครับ พอเชื่อมแล้วเราก็ ลบโหนดตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ตรงนี้ก็ดึงลงมา อาจจะม้วนม้วนหนักกว่าเดิมก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ในมันจะอยู่ในโครงของมันนะครับ เนื่องจากไอ้ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันเราอาจจะใช้ ฐานอันเดิมที่เราเปลี่ยน แล้วมาจับตรงนี้อ่าแล้วมาดีไซน์ต่อ ก็คือมามาดัดอย่าให้มันเหมือนเดิม ถ้ามันเหมือนเดิมมันก็ บางทีก็ง่ายก็ก็ดูง่ายทีแต่ว่า จะให้มันดีไซน์ให้มันไม่เหมือนกันสองด้านนะครับ จะจะยึดโครงไว้เนี่ยพยายามยึดโครงไว้ อืมแต่ก็ไม่ต้อง ชิดมากจนเกินไปก็ได้นะ แต่ตรงนี้เราจะเปรียบเอาที่ออกเอานี้เข้าตรงนี้ อืมเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือพยายามให้อยู่ในแนวแต่ว่าก็ไม่ไม่ฟิกตายตัวถึงขนาดที่ว่า เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ก็คือเราดูเป็นลักษณะรูปแบบของเขาว่า ถ้ามันโอเคเราก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้จะให้เต็มก็อาจจะอาจจะใช้ตัว ตัวนี้หรือเป็นตัวตัวนี้ก็ได้ตัวเล็ก เราก็ลบ มันจะง่ายหน่อย ใช้ลบเอา ถ้าเพื่อนสมาชิกงงนะก็จับไว้แล้วก็ทำให้เป็นเส้นตรงแล้วโค้ง แล้วดัดมันจะดัดให้เร็วและง่ายกว่า ตัวนี้ก็อาจจะเชื่อมกันเข้าไป นี่เราก็จะได้แบบเป็นเหมือนกับเป็นแบบไปตัดสติกเกอร์ทำแนวทำอะไรได้ นะครับแต่ว่าเราก็ ยกไป แล้วก็ เปลี่ยนเป็นสีนี้น้ำเงินเพื่อจะได้มองเห็น เห็นไหมครับเราก็จะได้แนว แนวลายที่แบบว่า ยังคงอยู่ในแนวคลื่นแต่ว่าเราเราทำให้มัน อยู่ในแนวของมันตัวนี้ก็เหมือนกันลักษณะก็คือออกแบบดีไซน์ให้เขาอยู่ในอยู่ในโครงที่เราออกแบบไว้นะครับมันก็จะทำให้เราทำงานได้ได้สวยทีนี้ไอ้ตัวนี้บางทีเราต้องต้องมีการดัดเพิ่มเพราะว่าเส้นมันค่อนข้างเบี้ยวนะครับก็คือหมายถึงว่าเราทำอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นเป็นโครงแนวก่อนนะครับทีนี้เราก็สามารถจะ ดัดแปลงเพิ่มได้เราใช้วิธีแบบว่า Copy เก็บไว้ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ จะได้ไปเริ่มต้นใหม่เวลามันเสียนะครับ ตรงนี้เราก็มานั่งเช็คมานั่งเช็คดู โหนดนะครับ ถ้าโหนดที่ ที่มีแนวโค้งของตัว เส้นโค้งที่ถูกต้องอ่ะเขาจะไม่มีการที่เรียกว่าหักหักของโหนดนะครับก็คือแขนสองข้างมันจะอยู่ในระนาบเดียวกัน แล้วก็มาดัดดัดแนวเส้นนะครับให้เขา สมดุลตรงปลายนี่ก็ แล้วก็ตัดความสัมพันธ์แล้วก็ตรงปลายนี่ก็อาจจะ ทำล้อกับตัวนี้ด้วยนะครับเราจะทำเข้าไปใน ในใบก่อน เสร็จแล้วก็ แล้วก็ดัดให้ ดัดให้เส้นเขา มีสเปซก็มี ช่องไฟนะครับให้ให้มันเท่าๆกัน ตรงนี้ถ้าเราดูแล้วมันไม่ไม่ไม่สวยนะเราจะ อ้าวไปได้นะครับก็คือ เรา เราฟิกก็จริงแต่ว่าเรามาดูครั้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเข้ากับรูปทรงที่เราดีไซน์นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ใช้ดอกไม้เนี่ย ขึ้นมา ลากขึ้นมาให้มันให้มันคุมนะครับ แล้วก็เอามาตัดกับตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> เราต้องการเชื่อมตัวนี้กับตัวนี้เข้าหากันก่อน เชื่อมเชื่อมให้เป็นเชื่อมเดียวกันแล้วค่อยเอาสีแดงที่มาตัดมัน อ่าเห็นไหมครับ ไอ้ตรงนี้มันจะพอดีกันเลย เนี่ยมันจะมีช่องไฟที่ห่างเท่ากันตรงนี้ก็เหมือนกันเราจะต้อง ใช้วิธีดัดก็ได้หรือว่า ตัดแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมจะใช้ดัดเอา ให้มันเป็นเหมือนกับเป็น เป็นแนวที่พอดีพอดีกันเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกเพื่อนสมาชิกลองเทียบดูตัวบนกับตัวล่างเห็นไหมครับความ ความสวยมันสวยกว่านะครับอันนั้นคือแบบล่างนะอันนี้ก็คือแบบจริงที่เราใช้นะครับ อันนี้เราก็ดีไซน์เดิมเราก็ใช้ให้ให้มัน ให้หัวเข้ามาติดดอกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาดอกมาตัดอีกทีหนึ่ง แต่ละอันจะมีสเปซที่เท่ากันแต่เราพยายามที่จะไม่ปรับตัวข้างนอกสุดนะครับ แต่ถ้าถ้ามันปรับแล้วมันจะดูสวยกว่าเราต้อง เราก็ต้องยอมปรับ นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ Copy ตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งอัน เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็ ยืดออกไปให้เขาให้เขากินกินในตัวบริเวณของ ตัวเส้นแต่ว่าเราจะดูให้ว่ามันเกินหรือเปล่าเนี่ยอย่างเส้นนี้นะมันไม่เกินนะครับ เราก็ ต่อเส้นมา ต่อเส้นมาให้มันเข้า เข้าสู่ขอบเขตของตัวแดงครับ เสร็จแล้วเราก็เชื่อมเชื่อมสีอันนี้ไว้ ต้องปรับให้ช่องไฟครับแค่เคียงกันก่อน ปรับให้เสร็จก่อนเพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายจะคือตัด แล้วก็เอาตัวตัวแดงนี่ เลื่อนลงนิดนึงด้วยให้มันแบบว่ากินจริงๆต้องต้องใช้ contour outside นะ อ่าอันนี้ผมกด alternate ลากสีอันผ่านไว้แล้วก็เชื่อม แล้วค่อยเอาสีแดงนี่มาตัด อืมอย่างนี้นะครับเราก็จะได้แนวแนวของ ตัวที่สวยกว่าตัวบนครับ เห็นไหมครับ ง่ายเลยเราเราดีไซน์เสร็จแล้วเราก็มา มาตัดตรงนี้อาจจะต้องต้องทำให้รูปทรงเขาเข้ากันด้วย ก็คือตัว S แบบ S ตรงนี้มาแล้วก็มาเชื่อมต่อตรงนี้อีกทีหนึ่ง ให้มันเป็น S เดียวกันนะครับ ก็ลองดีไซน์ดูเราก็จะได้แนวที่แบบว่า เป็นไอคอนที่เราจะนำไปใช้ประกอบกับงานของเราได้ได้เยอะแยะเราก็ทำสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะได้งานที่ที่ค่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีงานที่แปลกตาขึ้นเรื่อยๆนะครับลองทำกันดูนะครับสงสัยตรงไหนก็ พิมพ์มาสอบถามได้ครับ